จะถามว่าเซญ่าเวลาออกไปข้างนอกอะมาให้ตังค์ไปเท่าไหร่อะ
ร้อยเดียวค่ะ ออกไปอย่างงี้ถ้าออกไปกินข้าวเนี่ยก็ให้ประมาณห้าสิบ รวมน้ำ
ไม่จริงอ่ะกูให้มึงพันหนึ่งอ่ะนะแล้วก็ไม่เคยทอนเลยกินข้าวจานละห้าสิบเหลือเก้าร้อยห้าสิบไม่เคย
โอ้ยพันหนึ่งเดือนหนึ่งอย่าพูดค่ะพันหนึ่งเดือนหนึ่ง
ครั้งละ
ฮะนี่บอกว่าขอเงินไปสระผมร้านนึงค่ะสระใดร้านอะหัวเนี่ยสามร้อยให้เงินมาสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยห้าสิบบาท
ให้นี่ออกเองค่ะ และกุญแจรถก็ไม่ให้ให้นั่งแท็กซี่ค่ะ
เวอร์ให้เดิน
ไว้
<laughs> ให้เดินไปไปละ
พี่เจ แล้ววันนั้นแล้ววันนั้นที่พี่เจบอกว่าไม่มีตังค์จนต้องนั่งรถกระป๋อกับเจ็ดบาทอ่ะ
รถรถ ใช่ไม่งั้นนี่จะรู้ได้ไงว่ากระเป๋าเจ็ดบาทคะ
แปดบาทแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
อุ้ย
ไม่จะบอกว่ารถเบนซ์ซื้อมาเนี่ยไม่เคยได้นั่งค่ะ
เออ
ไม่เคยได้ขับค่ะ
ก็มันมีคน
ทำเป็นสร้างภาพบุญให้ลูกชงลูกชายอุ้ย
มันมีคนขับ
ตัวเองทั้งนั้นค่ะ อ่ะมีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่สงสัยแต่ว่าสงสัยเพราะว่านางเวลาออกไปข้างนอกนางมีตังค์ร้อยนึงอะไรเงี้ยก็เลยสงสัยเลยต้องถามนางว่าทำไมนางมีเท่าร้อยนึงอะไรเงี้ย
คือเป็นลูกกตัญญูไงคะคุณแม่เวลาแบบว่า
เออเออสายกตัญญูเว้ย
ได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้แม่หมดเลยแล้วเราก็แบบใช้ทีละร้อยทีละร้อย
เพราะอะไรคะจำ
อ่ะอ่ะอ่ะมันทำหน้ามันแล้วค่ะทำหน้ามันแล้ว
เพราะอะไร เพราะอะไรให้คืออะไร
ต่างกับ
ให้เท่ากับได้ค่ะ
ต่างกับผัวพี่เลยค่ะให้ร้อยหนึ่งไม่เคยพอค่ะโทรมาตลอดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผัวหรือเมียเอาดิ
รอเล่นอุ้ยอายอะ
ก็บอกว่า
แต่จะบอกว่าพี่เซน่ารักนะ พี่มีแต่ให้อ่ะ
พี่โยรู้ไหมคะว่าทำไมพี่โยถึงเอ่อเดี๋ยวนี้พี่โยบอกว่ารูปพี่เมื่อกี้พี่โยบอกว่ารูปพี่โยไลค์เท่าไหร่นะ
ไลค์สี่ห้าพันหกพันนะคะ
เสียพันรู้ไหมคะทำไม
ทำไมครับ
ก็พี่โยชอบเกาะคนอื่นไงคะ เวลาไปลงรูปกับใครก็อุ้ยแท็กคนนั้นทีคนนี้ที แล้วก็ชอบไปออกคลิปคนนั้นทีคนนี้ทีให้แบบคนอื่นมาไลค์ตัวเองค่ะแล้วจะบอกว่าไอ้รูปที่สี่พันเนี่ยมีพี่ตุ้ยด้วยค่ะ
เออ
ถ้าไม่มี
ตัวเองเดียวอ่ะ
ถ้าไม่มีผัวค่ะเจ็ดร้อยสามร้อยเออถ้าไม่มีเมียค่ะสามร้อย
ไม่มีเมียไม่มีเมีย
แต่ถ้าแต่ถ้ามีเมียถ้ามีพี่ตุ้ยอะค่ะก็จะสี่พันค่ะ
เอออันนี้รู้ละ
อ๋อ เวลาคลิปเวลาคลิปเนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่มีพี่ตุ้ยอะค่ะสามร้อยห้าสิบไลค์แต่ถ้าเกิดมีพี่ตุ้ยด้วยสี่พันห้าพันรู้ยังคะทำไม
ไม่จริง
รู้ยังคะ
ไม่ไม่ไม่พี่เจพี่เจ
ไม่จริงเลย
แต่ที่ทุกวันนี้อะไรเยอะกว่าอะไรรู้ไหม รูปคู่ชมพู่ไง
เออและนี่เอาเอารูปตัวเองเอารูปตัวเองไปไว้ข้างๆชมพู่อารยาค่ะ
เออแล้วที่วันที่ไลค์รูปนั้นแบบใคร
แล้วคนกดไลค์ใคร
แล้วพอกดไลค์สี่ห้าพันเขากดไลค์ชมพู่เขาไม่กดไลค์นี่ให้พูดแบบเพื่อนเพื่อนสนิทน้องน้องสนิทหรือให้พูดแบบคนอื่น
ไม่ต้อง
ถ้าพูดแบบคนอื่นก็จะบอกว่าพี่โยรูปพี่โยสวยค่ะเออรูปนั้นแบบน่ารักชุดสวยแต่ให้พูดแบบน้องสนิทก็จะพูดอย่างนี้แหละค่ะเขากดไลค์ชมพู่ค่ะเขาไม่กดไลค์คุณแม่ค่ะ
แบงคุณแม่โดนหนักมากวันเนี้ย
คุณแม่อย่าแอบเป็นนางเอกค่ะเมื่อวานติดชุติดชุราตรีหนูค่ะสามชั่วโมงค่ะ
ชุดราตรีน้องสวยมาก
อ้าวอ้าวอ้าวเหมือนเมื่อวานเลยพี่โย
เออจบเริ่มจบแล้ว อาจจะเรียกแฟนคลับเรียกอะไรไปก็เรียกค่ะ
ติดตามนะคะพี่โยนะคะอย่าลืม
พอค่ะ พอแล้วค่ะเออเบอร์เกอร์เหลือเท่านี้ค่ะ
ดูตอนเผลอโยหยิบไปกิน
พี่โยหยิบไปกินค่ะเมื่อกี้นี้คุยกันกินไปสองมุกสามมับ
ไม่เอาแล้วอุ้ยโดนหนักมากพอเราไม่ต้องแท็กรูปมาให้พี่แล้วนะรูปอ้วนนะพี่เนี่ย
แต่สังเกตไหมคะว่าถ้ารูปที่แท็กไปนางจะไม่รับแท็กเลยค่ะ
นางลบด้วยลบแผ่นด้วย
เพราะว่านางคือโยโลกเบี้ยวค่ะนางจะตบรูปค่ะตบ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 ให้โลกเบี้ยวค่ะผับก็เบี้ยวบ้านนี่เบี้ยวค่ะวันนั้นขึ้นบ้านใหม่ค่ะบ้านเบี้ยวค่ะ
นี่อุ้ยไม่เอาแล้วจะพูดจะอุ้ยแล้ว
จะบอกว่าเอ่อถ้าสังเกตนะคะ Facebook โดนระยะปุ้นปุนหอมค่ะถ้าเกิดถ้าเกิดมีพี่โยคนเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์ค่ะถ้าเกิดมีชมพู่ด้วยหรือว่าพี่ตุ้ย สี่พัน และชอบสร้างภาพค่ะว่ารักกันมาก
อุ้ย
โอ้ยจับนมโอยหอมแก้มโอยหยิกแก้มคนแล้วจริงๆเป็นไงคะ
เราก็รักกันอยู่ค่ะ พอแล้วเลิกคลิปนานไปแล้วสิบกว่านาทีละ
สี่นาทีเองค่ะตุ้ยตุ้ยแกอะไรนะ
ว่า ไม่เอา
โอเคไปแล้วค่ะเขียนนะคะชอบอะไรแชร์
ถ้าไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดู ไม่ต้องดูนะขอร้อง
ขอร้องเลยเว้ย
บ๊ายบายเดี๋ยวพี่โยจะมาฝากร้านไว้ข้างล่างนะคะก็ติดตามได้เนาะสำหรับใครสำหรับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก เดี๋ยวกูก็โดนด่าอีกหาว่าฉีกแฟนคลับพี่โยเป็นไรอ่ะ
ไม่เขารักพี่โยเนาะคุณน้องอืม
พี่เซย่าคะทำไมต้องมาหาพี่โยด้วยคะ
นี่อยากจะเล่าเรื่องนี้ป่ะวันนั้นเล่นเล่นนี่กันเว้ยเล่นเรื่องเล่นแบบว่าเน็ตไอดอลอะบอกให้บอกชื่อไม่มีชื่อพี่
อ่ะแล้ว อะไรนะ
ไม่มีชื่อพี่
บอกว่านี่เล่นกันเป็นวงงี้ให้พูดชื่อเน็ตไอดอลชื่อดังไล่ไล่ไล่กันไปนู่นก็พูดคนนั้นคนนี้ไม่มีโยนระยาสามรอบอีดอก
นี่ร้องไห้สามวันอะ บอกเราเล่นพี่พี่โยไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลอยู่แล้วค่ะพี่โยเป็นเอ่อนักแสดงค่ะ
อ่ะของงานค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ขอใครแล้วพอ